เข้าไปไทยเข้าไปไทย
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเขาก็มาฮอดวัดหยังครับพ่อน่ะ
วัดท่าลาดห้วยลาดนี่
วัดป่าห้วยลาด วัดป่าห้วยลาดนะครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ดูบรรยากาศเจ้าแม่กวนอิมนะครับ วัดสวยงามมากนะครับ เป็นตามาเที่ยวนะครับ ผู้ใดมีโอกาสมาแวะมาเลยครับเนี่ย เมืองเดอร์ศาลาการประเรียนเขา มีสัญลักษณ์ของพปลและสกคือในหลวงรัชกาลที่9กับพระราชินีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว นะครับ อันนี้คือรถคณะเฮา ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะนะครับ ก็มีพระเอก เข้าหน้ากล้องนะครับ โอ้มันหย่อนแสงมันอะ หัวหน้าองค์ก็จัด ท่าได้อยู่แล้ว มาเบิ่งความสวยงามของ เจ้าแม่กวนอิมบ่นะครับ มีสิงห์ สวยงามมากนะครับ โอบล้อมด้วยภูเขานะครับนี่อยู่อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย นะครับ มีสระน้ำ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ วัดป่าห้วยลาด ครับก็มี นี่นาค อันนี้พญานาค ห้าเศียร
ยูทูบเบอร์มาหรอเริ่มไทยแล้ว
มวนบ่ครับพี่
ม่วนจ้ะ
ครับ
วัดศาลา
วัดศาลาเฉลิมพระเกียรติ นะครับดูพญานาคหาเสียนนะครับ มีพญานาคมีจระเข้ มีสัตว์ต่างๆนะครับมีพระอินทร์บ่พระพรหมบ่ รูปปั้นนะครับ สวยงาม เบิ่งนะครับศาลาวัดเพิ่นงามหลาย แข่ใหญ่ นะครับมีบึงน้ำ ผู้ใดมีลูกมีหลานมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวครับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม หนองน้ำงาม เทพจระเข้ทองเทพจระเข้เงิน จระเข้ทองจระเข้เงิน ครับศาลาเป็นลักษณะนี้มีรูปปั้น เยอะแยะนะครับ เป็นภาพสีน้ำมัน เดินเข้าไปไหน มาเมียว โอ้เย็นสบายเลยของน้ำ ทางขึ้นลานพญานาคจำลอง
เดี๋ยวขึ้นไปฝั่งนั้นไหม เออ
เป็นถ้ำพญานาค เล่นสีได้ฉูดฉาดมากนะครับ <laughs> เอามีคนอยู่ตรงเดียวเลย
มันขึ้น
เข้ามาทางลัดมั้ง เป็นถ้ำนะครับเป็นทางตันนะครับโอ้ นึกว่ามีทางออกไปว่ามี มันเป็นปริศนาธรรม ภาพวาดปริศนาธรรม อ้าวงามงาม
สีซิกไซมันเห็นเนาะ
ครับ
อยู่ในประตูนะ
ใส่มีทางเขาอยู่
มันจะย่านค่ะประตูไหม
เขาไปเขาขังไว้เลยออกมาบ่ได้
ถ้าจะขึ้นไปชั้นสองได้ทีนี้
นี่เป็นนางเอกผมเลยมาลดมาลดมาลด
ไป
ไปเรื่อยๆ
เราเข้าไปเรื่อยๆไปดู
ผู้เกษียณนะครับนี่ครับ
อ๋อ
ผู้เกษียณด้วยนี่
เสียงกำลังสียาง
นี่เขากล้องมาเลยครบเลย
เอาบ่มีหยังล่ะ
ผมมีอย่าง
ขึ้นชั้นสองยังไง
เสียมันเป็นตัวขั้นสิ
อุ้ยนู่นมันจะขึ้นทางโน้นนี่ นู่นบันไดเลื่อน
เขาเห็นแดดเขาเราไปแบบย่าง
ผมเราบ่อยากไปคือกัน แต่ก็โอเคเย็นดีสบาย
อีแม่วิวแม่
ถ้าอยู่ในโฮมครับวิวงามหลาย โอ้แม่เจ้าแม่กวนอิม
สวย คุณแม่
ระวังสไลเดอร์
เออ
ป๊าดวิวพันล้านเลยนี่ วิวพันล้านเลย
มากวิวสวยมาก
ครับวิวพันล้านหลักล้านเลย เดี๋ยวยายผมกิ่งเด้อ <laughs> นี่นางเอก
สวยงามมาก
สวยงามมากครับ
เหมือนเมืองอหย่าง
เหมือนกับเวนิสวานิสบ่บ่แม่น
บ่ เป็นเมือง อะไรเมืองภูเขาที่มันสวย
เมืองกุ้ยหลิน
เออขึ้นไปขึ้นไปคุณนะก็ต้องเฮ็ดไล่
มีทางมีอะไรขึ้นไป ครับโอ้ยงาม น้องน้ำใสๆคนนี้เห็นคัก อันตัวอย่างนั้นลอยอย่างนั้น วัดห้วยลาด โอ้วิวหลักล้านเลย
ได้แล้วน้องสาว
นี่แหละครับ วัดป่าห้วยลาดนะครับศาลาเฉลิมพระเกียรติ นะอำเภอภูเรือจังหวัดเลยสถานที่ท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่ง ผู้ใดสนใจก็เดินทางมาเที่ยวได้นะครับ ดูบรรยากาศ สวยงามมากนะครับ
อันนี้เป็น พระ อิหยังนี่
พระพรหม
พระพรหมบอก
ครับ
มีช้างสอง
รูปพระพรหมมีช้างสองเชือก
เหมือนกับพระอินทร์เนาะ
ผมพระอินทร์บอกพระอินทร์หรือพระพรหมก็บ่รู้เลยพระอะไรสีเขียว
เป็นสีเขียวพระอินทร์
ครับ เป็นวัดจีนบ่เนี่ย
จ้ะ
เป็นวัดจีนเนี่ยผมว่าเนาะ
นั่นแหละเจ้ากำลังไปนั่งเอาค้อนสั่น เจ้าแม่กวนอิมบ่สั่น บ่แม่นเจ้าแม่กวนอิม
นี่ฮอดหูเขาบ่นี่ มีทางลับ
บ่แม่นเจ้าแม่กวนอิม
เย็นขนาดเลยครับ
เอามองพระอยู่
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังอะเพิ่นนวด มามามาไม่ใช่แล้ว
นั่งสมาธิ ทางปฏิบัติธรรม มอง
นวดนวด
พระอยู่
เกือบ มาก ข้างในร่มรื่นมากนะครับ วัดป่าห้วยลาดตำบลอะไรนะ สานตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับโอ้โหงามร่มรื่นครับ ผู้ใดมีโอกาสมาแวะเวียนได้นะครับ
กุฏิหมอที่ว่าเขาไปนั่งสมาธิ
เจดีย์ด้านนี้วิหาร
ดูป้ายดูป้าย วิหารเจดีย์ ไม่มาไม่รู้นะครับ โอ้ต้นไม้หลาย ร่มรื่นร่มรื่น ศาลาเฉลิมพระเกียรติ ตรงไปวิหารเลี้ยวขวาเจดีย์เลี้ยวขวามีฮอดเจดีย์ด้วยครับ
ด้านหลังเนาะ
โอ้เมื่อย ปีนภูอีกแล้ว
ลืมลูกว่าจะของเขาแล้ว
<laughs> คนอ้วนแล้วเป็นจังซี่ล่ะ
ขึ้นสูงมันละลายแล้วนี่ได้งานลานสมาธิที่เขาเจ้าว่า
อ๋อนี่ลานสมาธิ ทางงาม วัดป่าบ้านตาดคือกันกับวัดป่าบ้านตาดเนาะ เย็นเย็น
วัดป่าภาษาเพิ่นบ่มีอนุสรณ์สถานให้ชื่นชมเพิ่นให้มีตั้งแต่ พระ บารมีองค์พระสงฆ์
สถานที่ปฏิบัติธรรมและบ้านพัก ศาลาสามัคคีชาวบ้านห้วยลาด
เพิ่นเฮ็ดศาลาหลังใหญ่นี่มันหมดหน่อยเนาะ
เจดีย์500 เมตรจะขึ้น
โอ้บ่ไหวแล้ว500 เมตร
ระดมทุนสร้าง เองเนาะ
ศรัทธานี่เกิดจากศรัทธา เฮ็ดคนเดียวบ่ไหวดอกนี่
แล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นคิดผู้เพิ่นออกแบบ เก่งเนาะ
นะครับขาลงสิกิ่งลงครับเมื่อยหลายครับ แต่ละคน ขึ้นโพสแล้วก็สิปีลงโพสกิ่งลงได้บัดนี้
ลงก็
<laughs> นะบ่เคยมาเทื่อต่างมาเบิ่งคักๆ กันบ่ได้มาอีกก็ไปเบิ่งใน วิดีโอเอา
อันยอดไลค์เขาสูงสุดเท่าใดแต่ละคลิปอ่ะ
โอ
สูงสุดได้หลาย้ปานใด
ยมี20 30
ว่ามันสิ
แต่ว่า FC ก็มีอยู่ 1,800
อืม
เกือบ 2,000 แล้ว
เอาลง YouTube อ่ะ
ครับผม
เดี๋ยววิวสวยอยู่นี่
<laughs> เข้าห้องน้ำก่อนบ่ได้รีแลกซ์บ่ นี่ครับห้องน้ำ ให้ไปเรื่อยๆผมเจตนาคือเก็บไว้แต่เบิ่งบ่ได้เจตนาอย่างอื่น มันสิบ่ได้มาอีกโอกาสเฮาเก็บไว้แต่เบิ่ง นี่ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงครบนะครับในวัด ครับสถานที่ที่เฮาเข้ามาเนี่ยก็คือ วัดป่าห้วยลาดนะครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลย ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นแลนด์มาร์กอีกหม่องหนึ่งนะครับที่ พี่น้องประชาชนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมักสิแวะเวียนมา แวะชมนะครับ ความสวยงามของ สถาปัตยกรรม ไทยผสมจีนนะครับเนาะมีทั้ง ศาลาเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่เราได้เห็นนะครับ จะ พาพี่น้องมาเที่ยวชมนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าบ่มีโอกาสมาอีกก็ได้เบิ่งในรูปนี้นะครับในวิดีโอนี้นะครับ สำหรับนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเลยอีกหม่องหนึ่งในภูเรือก็คือ นะครับวัดป่าห้วยลาดนี่แหละครับนะครับ ก็ นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปการท่องเที่ยว ต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอ ยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ